ค่ะเป็นจังไดพากันฝันค่ะแค่อาสวัสดีนะคะเนาะสวัสดีเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
ครับผม
FC
ครับสวัสดีครับเยี่ยมมหาเองครับ
เซียนบุรีรัมย์
ครับผมครับผม
สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม
ค่ะ
เซียนบุรีรัมย์พี่น้อง
อู้ ยบนล่างเลยได้ไหม
เขา เขาทั้งบนทั้งล่าง
เออ
เออ สูตรจะแม่น ฝันจะแม่นพี่น้อง
วันนี้
เออเรียกฝันไหนบ่
วันนี้ FC ครับ FC บางคนผมผมให้หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดไปพอเวลาลง
อืม
YouTube แล้วปากปากมันไม่ไปเลยอ่ะ ผมเขียนไว้อยู่
ไม่ ถ้าคนที่ดูเด่นแปด
เขาก็ได้คนละสองสามร้อย
อ่า เด่นแปดกับเจ็ด
ครับผม
ถ้าจับคู่เจ็ดก็ตามตรงเลยนะนี่ แต่ว่ามันเด่นเจ็ดเด่นแปดไง รองเจ็ด
อืม
ถ้าถามว่าให้บนมันก็ตรงเนาะเจ็ดหนึ่งแปด
ครับผม ครับ
แล้วก็ฝันอีกไง ฝันที่ตรงกับมหาเฮงลางใครมาบอกนะ ใครมาบอกนะ
ถ้าถ้าคนเขาเล่นเป็นเขาก็เล่นขึ้นเล่นลงครับ เลขฝันน่ะ
ครับผม
อืม
ครับผม
ไม่ต้องขึ้นต้องลงเพราะว่า
อัน
วัน
มันตรงอยู่
นี้
นี้
แล้ว
ครับผม คนที่ไม่ถูกก็แก้มือใหม่ครับ
เอ่อ
วันหน้ายัง
อืม
แก้มือ
มีครับ ครับผม
ค่ะมัน
เอ่อตาม
มันเป็นแนวทางเนาะ
วันหน้ายังมีครับ
มันเป็นแนวทางเนาะ
ครับผม
โอ้หัวอยู่
เอาเป็นแนวทางครับแนวทาง
อ่า ว่าอาจจะยุ่งยุ่งๆสักหน่อยเพราะว่าฝนตก
ครับ
อุดรฝนตกแน่นี่
ฝนตกครับผม
ครับผม
อืม
เออ
ครับอยู่นี้ก็ฝนตกด้วยกันครับนี่
อู้
กำลัง
อ๋อ
ทั่วฟ้าเลย
เล็งๆฝนตกแรงกำลังครับผม
อู้ตกทั่วฟ้า
ครับ
อ่า
สงสัยจะหมาเรา
ตกปานใดก็
อ่ามีแนวทางคือเก่า
มีแนวทางฝากพ่อแม่พี่น้อง
วันที่ วันที่สิบหกครับแนวทางครับผม
คือเก่า เอาให้มา
อ่า มา
ครับผม
มาก่อนใคร
ให้มาต่องวดได้อพี่น้องเด้ออ่า
ครับ
อ่าฟังไปน้ำกันพี่น้อง
จับตาดูหลักหน่วยครับงวดนี้
อ่า
หลักหน่วยบนครับผม
เดี๋ยวนะเทียบเขียนก่อนแนวทาง
หลัก
ของอ่าเซียนเซียนบุรีรัมย์เด้อค่ะนี่เด้อ
ครับผม
ครับ
แตะว่าเลขเราโอ้เลขหลักเนาะ
หลักหน่วยบนงวดนี้ มีเด่นที่เก้ารองที่เจ็ดครับผม
ครับผม เด่นเก้ารองเจ็ด
อ่า หลักหน่วยเนาะเดี๋ยวนะเรียกหลักหน่วย
ครับผม
เด่น เก้ารองเจ็ดนะคะ
ครับผม
ครับผม หลักหน่วยนี้ ตอนนี้มันเดินติดกันมาหลักหน่วยบนนี้เดินติดกันมาตอนนี้เข้างวดที่สิบสามที่ยังไม่ผิดครับผม
อื
งวดที่สิบสามบ้านได้พลาดทุกพี่น้อง
ม ติด
งวดที่สามยังยังเดินต่ออยู่ครับ
ครับผม
งวดนี้หลักหน่วยบนเด่นไปที่เก้าครับ
อ่าหลักหน่วยบนเด่นไว้ที่เก้า
โอ้เด็กมาสูงงวดนี้
ติดตามไว้ดีๆได้พี่น้องเซียนบุรีรัมย์ อย่าลืมเลขเพิ่นเด็ดขาด
ตัวตัวตัวรองตัวรองก็เจ็ดครับผมตัวรองเจ็ด
เอาลองเจ็ดเหมือนเดิม อ่า
ครับผม
อันนี้ อันนี้เด่นหลักหน่วยนะคะ
จับคู่ครับคู่ครับผมคู่ชุดครับผม
จับคู่จับคู่ครับพี่น้อง
ค่ะ ผู้ชุด
หนึ่งเก้าครับ
หนึ่งเก้าค่ะ
หนึ่งเก้า
อืม มันจะพลิกอีกไหมเนี่ย
เจ็ดเก้าครับผม
เจ็ดเก้า
สองเก้าครับ
สองเก้า
ห้าเก้าครับผม
อืม ห้าเก้าอืม
ฟันไปที่หนึ่งเก้าชุดเดียวครับผม
อืม อ่าวงกลมไปเลยต่องวดไปเลย
ฟันมาที่หนึ่งเก้าพี่น้อง ฟังคัก
อ่า อ่า
ครับผมเดี๋ยวฝากบอก FC ครับ งวดงวดวันที่ 16 กรกฎานี้ เลข จะมีเบิ้ลให้เห็นครับผม
ฮะ
ไม่เบิ้ลก็หามมีให้เห็น
ๆฮะ
นี่จะเบิ้ลนะ
เลขงวดวันที่ 16 เนี่ยครับ
เอาเป็นแนวทางวันที่สิบหกนะคะเริ่มเขียน
มันจะเป็นเลข ไม่
ไม่เบิ้ลก็หาม
16เนี่ย ครับ ไม่เบิ้ลก็หามครับผม
โอ้ครับผมบ่ได้มาโดนแล้วนี่เนาะ
จะมี ครับผม นานแล้วครับไม่ได้มางวดนี้มาแน่นอนครับผม
ครับผม
งวดวันที่16ครับผมอ่าข้างล่างครับผมข้างล่าง
อันนี้บนเจี๊ยบลืมเขียนบนก่อน เด่นบนหนึ่งเก่านะคะเด้อพี่น้อง FC
ครับผม
ครับผม
ค่ะ ล่างค่ะ พร้อมแล้วค่ะล่าง
ข้างล่างข้างล่างอ่าเลขเด่นคือห้าครับผม
ล่างเด่นห้า
ครับ คู่ชุดครับผม
เด่น ค่ะ
กับคู่พี่น้อง
จับคู่
คู่ชุดคือสองห้าครับผม
อืม
สองห้า
สองห้า
สองห้าสามห้าครับผม
สามห้า
อืม ชอบอยู่ในแค่ตั้งหนึ่งสามห้านี่
แล้วก็สอง สองหกครับผม
อะไรนะ อะไรนะ
สองห้าแล้วก็สามห้า
อ่า
แล้วก็สองเจ็ดครับผม
สองเจ็ด
สองเจ็ดอีกชุด ครับผม
เออมันมาแบกแนวเนาะสองเจ็ด
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างฟันไปที่เม็ดเดียวก็คือสองห้าครับ
อืม
ล่างฟันสองห้า
อืมอืม
ครับผม
หาลอตเตอรี่ด่วนพี่น้อง
อืมใช้มักเลขห้า
ครับผม
งวดนี้งวดนี้เลขบนเลขบนมันจะมาขี้ขี้ขี้ครับ
ห้ามา
เลขบนงวดนี้
อ๋อเลขคู่เลขขี้
คิดว่าจะมาเลขขี้ขี้
อืม
ครับผม
อ๋
อืม
ก็ฝาก FC นะครับงวดนี้เอาไว้พิจารณางวดนี้ ท่านที่ซื้อหวยก็จะลืมงวดนี้อาจจะมีเบิ้ลมีหามงวดวันที่สิบหก
อ่า อืม
อืม
ครับผม
เอาเบิ้ลหาม
มีเบิ้ลมีหามให้เห็นแน่นอน
เบิ้ลหามยังไงครับเซียนบุรีรัมย์ครับ
เบิ้ลหามก็อย่างเช่นว่าเลขออกเก้าหนึ่งเก้าอย่างเงี้ยครับหามนี่ก็เรียกเลขหาม
โอ้ หนึ่งเก้าหนึ่งอย่างนี้บอก
หนึ่งเก้าหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครั้บ
โอ พี่น้องฟังเมื่อพี่น้อง
อ่า
ที่มา
เด้อ
มันเป็นเส้นฟันแท้พันแท้เด้อ
อ่า
เอ็ดไม้นี่ก็บ่เข้าใจ
เออฟังไว้เลยเนาะบ่แน่พี่น้อง
ครับ ครับอย่าลืมอย่าลืม รอโค้งสุดท้ายอีกทีครับแต่อย่างอย่างเลขหามก็จะเป็นเหมือนแปดหนึ่งแปดอะไรประมาณเนี้ยครับ ที่ทำให้หัวทิ่มอยู่ตอนเนี้ย
อืม เออโค้งสุดท้ายก็มา เลขสามตัวเจ็ดหนึ่ง
เออ
ครับผม
แปดเนาะโอ้
เออ
แล้วก็ฝันอีกหนึ่งหก
เออ
โอ้
เลขฝันแปดหนึ่งแปด
ย เออแปดหนึ่งแปด
แล้วก็ล่างหนึ่งหก
ส่งให้
อ่าเลขสูตรสำหรับเนาะเจ็ดหนึ่งแปดเพิ่น
อ่า
ส่งให้ FC ส่งให้ FC หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเขาก็ถูกกันคนละสองสามร้อย
โอ้
อืมค่ะ
พี่น้องเอ้ย
ได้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  เป็นแนวทางเด็ดๆเนาะค่ะเนาะอ่ะ
ครับผม ครับผม
เอา
วันนี้ก็คือข้างบนก็คือหนึ่งเก้านะครับ
อ่า หนึ่งเก้า
ครับผม
เก้าชุดเดียว
โอ้ย
ครับผม
ค่ะ
ข้างล่างก็สองห้าครับผม
สองหาค่ะเน้น
ให้ FC เอาไปพิจารณานะครับเนาะ
อ่า ค่ะ เอา
ครับผมก็มีแค่นี้เลยครับ ในงวดนี้ก็สามตัวเดี๋ยวผมคำนวณหลักร้อยอีกทีหนึ่งเพราะต้องหาสูตรตัดก่อน
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยว มันจะเยอะตัวเกินนะครับผม
อ่า เดี๋ยวตัดกระชับให้ FC เนาะค่ะเนาะ
ให้ FC ครับผม ครับผม
ค่ะค่ะค่ะ
ให้ FC เฮงปังๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะขอบพระคุณหลาย ๆ นะคะเนาะแนวทางเซียนบุรีรัมย์เฮาค่ะพี่น้อง
ครับผมเนาะ
FC
ครับ
ให้มาก่อนใครแต่ว่าจะลืมเด้อนะหมาเองลืมก่อนหมู่เด้
ครับผม นี่ละ นี่ละให้มาก่อนไข่แต่ว่าลืมก่อนไข่เหือน
เอาลืมก่อนใคร
เข้าข้างบนข้างล่างพี่น้อง
ค่ะ
อัศจรรย์คักบ่พี่น้องเด้อ
โอ้ไปจับตาเบิ่งดีๆเด้อเซียนบุรีรัมย์
อืม เพิ่นให้มาบนเจ็ดหนึ่งแปด
เนาะค่ะเนาะ อืม แม่น
เด้อพี่น้องเด้อ
อ่า เพราะว่าเพิ่นเอาเด่นนะตัวเด่นแต่ถ้าเอาตัวรองมันก็ต่ำเลยประมาณเอง
อ่า ครับผม
นะคะ ไปดูในคลิปได้เซียนบุรีรัมย์
แต่ว่ามาโค้งสุดท้าย
เออ
มาเลขฝัน
อ่า
เนาะ
ค่ะ
แปดหนึ่งแปดกับหนึ่งหก
โอ้ เท่านั้น
ก็เลยได้มาทั้งบนทั้งล่าง
อืมที่ว่าชนกันกับมหาเฮงน่ะเพราะว่าแอดกับบอกสู่ฟังอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม สำหรับวันนี้
ค่ะ
บนครับผมหนึ่งเก้า
บน ค่ะ
ล่างเน้นสองหา
อืม
เนาะพี่น้องหรือสิมักสามหากับสุดแต่พ่อแม่พี่น้อง
แม่น
แต่เพิ่นเด่นมาสองหา
อ่า อ่า ค่ะ
อ่า
อ้าว
เด่นหาพี่น้อง มีตัวแปลกโมก็คือสองเจ็ด
ไม่รู้มาไงตัวนี้นะ
ล่อโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องเด้อเพิ่นสิจัดชุดสามตัวให้คือจังหวัดที่ผ่านมานี่แหละอ่า
อ่า ค่ะ ค่ะ
เจ็ดหนึ่งแปดแปดหนึ่งเจ็ดอยู่นี่แหละพี่น้อง
อืม
เข้าเต็มเต็มๆอ่าเพิ่นก็มี
ค่ะ
FC ของเพิ่น
ค่ะ
ขอบคุณแนวทางนี่แหละให้มาต่องวดพี่น้องก็เลยว่าอย่าลืม
ค่ะ
แต่โค้งสุดท้ายเพิ่นก็บ่ล่ำให้อยู่ดอก
ค่ะ
อ่าก็มีโชคมีชัยไปนำกันสำหรับเส้นบุรีรัมย์
อ่าตาอ่าสามารถติดตามได้ทางช่องนะคะเนาะสำหรับแนวทางในซิมบุรีรัมย์เฮา
ครับผม อ่าเพิ่น
เพิ่นให้มาตลอดตั้งแต่ปี65ยังบ่ทันได้หลุด
ครับผม ตอนปีใหม่เด้
โอ้ย
เปิดปฐมฤกษ์เข้ามาตลอด
ค่ะ
อ่าเลขฝันกับเขา
อืม
เฮาพิจารณาเบิ่ง
อ่าพิจารณาดูเอา
อ่าคันมันตามผู้นี้ผู้เดียวก็คือจบคือกัน
ค่ะ ค่ะ
พี่น้อง
เนาะ
แต่ว่าก็เฮาเอามาประกอบกันแต่ละเซียนอ่าเพิ่นสิเด่นมาตัวใดรองมาตัวใดเฮาเอามาวิเคราะห์นํกันเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าให้มากกว่าอื่น
ค่ะ แม่น ค่ะ ค่ะ
บ่มีสำนักใดให้มากกว่าหน้านี้
อ่า
คือเปิดปฐมฤกษ์เลย
เพิ่นปฐมมาเลยเพิ่นสายจวดมาก่อนหมู่
เอ่อ อ่าแต่ว่างวดวันที่ 16 เดือน7 นี่เด้อพี่น้อง
ค่ะ อ่า
ก็คือ1เก้าถ้าเบิ่ง
นะ
สิดังบ่ดังสิอั้นบ่อั้น
อ่าล่างสองห้า
ลางสองหา
อันไหนมาสามหางกันนั่นนะคะ ล่างสองห้าสามห้าสองเจ็ดไม่รู้ยังไงสองเจ็ดนี่แหวกแนว
อ่า อ่า ก็ลองเบิ่ง
ค่ะ
สิดังมานำก้นบ่
ค่ะ
พี่น้องฝากไว้สำหรับเส้นมือล่ำครับผม
ค่ะ
ขอให้มีโชคมีชัยเป็นกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ